สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 21 มีนาคม 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 21 ถึง 22 พระคำได้กล่าวไว้ว่า ในพระองค์นั้นทุกสิ่งของโครงร่างต่อกันสนิท และเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ ในพระองค์พระผู้เป็นเจ้า และในพระองค์นั้น ท่านกำลังจะถูกก่อขึ้น ให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วยเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรง เป็นผู้ก่อร่างและก็สนิท แล้วก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็นามบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสัพพัญญู พระองค์ทรงรู้การกระทำทุกอย่าง และก็พระองค์ทรง กำลังและก็เข้มแข็ง พระองค์ทรงสถิตอยู่ในฝ่ายพระวิญญาณของพระเจ้า แล้วก็พระองค์ทรงนำ แล้วก็พระวิญญาณของพระเจ้าก็นำหน้าเราทุกย่างก้าว ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้า แล้วก็พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ชีวิตของเรา เพราะว่าพระองค์ทรงบริสุทธิ์ และพระองค์ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา แล้วก็การเติมเต็มทุกอย่างของพระองค์เจ้า เราจึงเชื่อและวางใจในพระองค์ เราจึง บอกกับทุกคนว่าเราเชื่อวางใจในพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เรามีอยู่ ปัญหาที่เราเจอสภาพทุกอย่างของพระองค์เจ้า เราจะอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกัน ในพระนามพระเยซู สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพงศ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วข้าพงศ์รู้แล้วว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรู้การกระทำของเราทุกอย่าง พระองค์ทรงรู้ในการความคิดของเรา หรือว่าก่อนที่เราจะอธิษฐาน พระองค์ทรงรู้ว่าเรามี ปัญหาเรื่องอะไร พระองค์ทรงสัพพัญญูและพระองค์ทรงช่วยเราทันเวลาเสมอ เพราะว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาในชีวิตของเรา แล้วก็ให้เราที่จะวางใจในพระเจ้า ให้เราที่จะดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า ให้เราที่จะเชื่อระวางใจในพระองค์ในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังตามพระวจนะคำของพระองค์ ขออวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าทุกคนทุกบททุกตอนที่ได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้า จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ